ทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ตัว ล้วนมีที่มามีคุณค่าและมีความหมายที่เกี่ยวโยงกันเสมอดังเช่นชื่ออำเภอบางปลาม้านั้นมีที่มาที่ไปน่าสนใจไม่น้อย ที่โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมานพดุงวิทย์จังหวัดสุพรรณบุรี ครูและนักเรียนกลุ่มหนึ่งกำลังทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ร่วมกันนั่นคือกิจกรรมยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยและสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียมหาวิทยาลัยมหิดลเรื่องที่เด็กเลือกศึกษาวิจัยเกิดขึ้นจากความสงสัยเล็กๆว่าปลาม้ามีความเกี่ยวข้องกับท้องถิ่นของตัวเองอย่างไร ทำไมจึงเป็นที่มาของชื่ออำเภอชื่อโรงเรียนข้อสงสัยและความเป็นมาของปลาม้าจึงเป็นที่มาของงานวิจัยที่มีชื่อว่าปลาม้าความมหัศจรรย์แห่งแม่น้ำท่าจีน นิ่มดาวและฮิปโปคือกลุ่มเด็กๆยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมานพดุงวิทย์ที่มีอาจารย์ปราณีคอยเป็นทับหลังให้ทั้งคำปรึกษาและคอยเสริมเติมเต็มข้อมูลดีๆให้เด็กๆได้รู้ลึกรู้จริงรู้จักและเข้าใจในความมหัศจรรย์ของปลาม้า
ปลาม้าเนี่ยเป็นปลาที่ปัจจุบันเนี่ยมันกำลังหายากแล้วก็หายลงไปทุกวัน นะครับ อาจารย์ปราณีชัยวิรัตน์เนี่ยนะฮะก็ได้ ตั้งกลุ่มนะครับนักเรียนขึ้นมาเพื่อที่จะค้นคว้านะครับ สืบหาว่าปลาม้าเนี่ย ในพื้นฐานของธรรมชาติมันเป็นอย่างไรและปัจจุบันเนี่ยมันกำลังจะสูญหายไปอย่างไรและเรามีวิธีการอย่างไรที่จะ อนุรักษ์นะครับแล้วก็ช่วยในการส่งเสริมให้ปลาม้าเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่
เริ่มทำงานกับเขามาตั้งแต่อยู่ม.ต้น แล้วพออยู่ม.ปลายเนี่ยคำถามที่มีเด็กคำถามเคยถามเราว่า อำเภอบางปะมาเนี่ย มาจากชื่อปลาหรือว่า ปลามาจากชื่ออำเภอก็เลยเกิดความสนใจว่าเราน่าจะทำเรื่องของปลาม้ากันดีไหม
เพราะว่าโรงเรียนเราชื่อโรงเรียนบางปะมาแล้วเราเองก็เป็นคนบางปะมาเองเราก็เลยอยากรู้ว่าความจริงเนี่ยบางปะมาเนี่ยมันมาจากชื่อคนชื่อที่เขาตั้งก่อนแล้วปลามันมาอยู่หรือว่าเป็นมาเพราะปลา
เด็กสมัยนี้ถ้าถามว่ามีใครรู้จักปลาม้าไหมปลาม้ามีลักษณะยังไงบางคนก็ยังไม่รู้จักก็เลยทำแบบเหมือนเป็นหัวข้อที่แบบให้หนูอยากทำอยากรู้ว่าทำไมมันถึงหายไปแล้วอยากสืบค้นว่าต่อไปอะค่ะมันจะยังคงอยู่ไหม
ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะทำเรื่องนี้ แล้วเด็กกลุ่มนี้เขาจะมีความ มุ่งมั่นแล้วก็มีความอดทนในการทำงาน เราก็คิดว่าการทำงานอันนี้ต้องจริงจังแล้วก็ใช้ระยะเวลาก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกเด็กกลุ่มนี้มาทำงานร่วมกัน
ส่วนใหญ่เหมือนทำงานเป็นทีมช่วยกันทำ คือ อย่างเช่นก่อนที่จะไปสัมภาษณ์เราก็จะมีการคิดหัวข้อ ซึ่ง หนูก็จะแบ่งกันคิดหัวข้อมา แล้วก็ลองเอามารวมกันซิลองแชร์กันว่าใครมีคำถามดีๆ แล้วเราจะเลือกคำถามไหนที่จะเหมาะกับคนที่เราจะไปสัมภาษณ์ค่ะ
เราจะมารวมกันก่อนแบบช่วยกันคิดว่าเราจะไปสัมภาษณ์ใคร สัมภาษณ์เขาเพราะว่าเขามีอาชีพอะไร เขาจะให้ความรู้ในด้านใดของเราได้บ้าง
ก็คือนั่งคิดด้วยกันแล้วก็คิดว่าคำถามไหนดีนะควรจะเอาไปถามเราก็เอาไปถามอะค่ะแล้วถึงเวลาไปถามจริงๆก็คือหนูส่วนใหญ่หนูกับดาวจะเป็นคนถามแล้วก็นิ่มจะเป็นคนถ่ายรูปเก็บภาพอะค่ะให้ค่ะ
ปลาม้าเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งที่เป็นที่รู้จักคุ้นเคยของคนสุพรรณและคนจังหวัดใกล้เคียงมานาน บางคนถึงกับพูดว่าถ้ามาสุพรรณแล้วไม่ได้กินปลาม้าแสดงว่ายังมาไม่ถึงสุพรรณ ทั้งนี้เพราะปลาม้าเป็นปลาที่มีรสชาติอร่อย เป็นที่นิยมของนักชิม มีราคาแพงและหายากขึ้นทุกวัน ทีมยุววิจัยของโรงเรียนบางปลาม้าจึงตกลงกันว่าเราจะมาตามหาปลาม้าก่อนที่มันจะหายไปจากบางปลาม้า ในอดีตแม่น้ำท่าจีนบริเวณอำเภอบางปลาม้าเคยมีฝูงปลาม้าชุกชุมจนเป็นที่มาของชื่ออำเภอบางปลาม้าแต่ปัจจุบันจำนวนปลาม้าที่นี่ลดลงมากนั่นหมายถึงแหล่งข้อมูลที่ลดน้อยลงตามไปด้วยจึงนับเป็นบททดสอบอันท้าทายของยุววิจัยในการติดตามค้นคว้าและรวบรวมเรื่องราวของปลาม้าให้มากที่สุด เมื่องานวิจัยเริ่มขึ้นสิ่งแรกที่เด็กๆคิดและลงมือปฏิบัติคือการสืบค้นข้อมูลขั้นตอนนี้เด็กๆได้ความรู้จากปราชญ์ชาวบ้านที่มีอาชีพมีวิถีชีวิตเกี่ยวพันกับปลาม้ามาแต่ดั้งเดิมเริ่มกันที่พรานปลาอย่างลุงมนูนปานอุทัยผู้มีอาชีพหาปลาในแม่น้ำท่าจีนมาตั้งแต่เล็กจนวันนี้อายุลุงใกล้จะ60 ปีแล้วซึ่งลุงมนูนก็เต็มใจอย่างยิ่งที่จะถ่ายทอดประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของปลาม้าให้เด็กๆได้รู้จักอย่างลึกซึ้ง
ลุงบอกว่าที่เนี่ยเป็นบางปะมามีปลาเยอะตรงไหนอะคะที่แบบมีปลาเยอะมากเลย
ก็มีบริเวณนี้มั่งแล้วก็ทางนี้มั่งนะ มันจะมีร่องตามแม่น้ำทั่วๆไปหาปลาก็สมัยก่อนก็จะมีทอดแห่มั่ง
อ่าค่ะ
ลงเบ็ดมั่งอะไรเงี้ยตกปลากันงี้ก็พอหากินกันไปปกติ
ลุงออกเรือครั้งหนึ่งเนี่ยได้เยอะไหมคะที่เป็นปลาม้า
ปลาม้าก็ บางวันก็จะไม่ได้นะบางวันก็ได้ตัวสองตัวเนี่ยได้ สมัยก่อนน้ำจะสะอาดกว่านี้นะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย คนแถวนี้จะใช้น้ำในแม่น้ำดื่มกินกันทั้งนั้น
ความรู้เรื่องปลาม้าที่ได้จากลุงมนูนทำให้เด็กๆมองเห็นความพิเศษของปลาม้าโจทย์ที่ดิ้นได้ในงานวิจัยชิ้นนี้และผู้รู้อีกท่านหนึ่งที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับปลาม้าให้เด็กได้ทำความรู้จักมากขึ้นคือลุงเกียรติคนทำปลาม้าส่งร้านอาหารชื่อดัง
คุณลุงคะได้ยินมาว่าเอ๊ะปลาม้ามันมีคดนะคะอยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงหัวมันครับตรงเนี้ย
ค่ะ เดี๋ยวคุณลุงทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยว
ค่ะแล้วคุณลุงเนี่ย
โค้ดมันจะอยู่ข้าง ตัวละ2 เมตรถ้าปลาอื่นไม่มี มีอย่างเดียว มีทุกตัวตัว2 เมตร2เมตร
คดปลาม้าเรียกว่าคดปลาม้านะคะ
เนี่ย ตรงเนี้ย
อืม
มันจะมี
แล้วตรงนั้นอะไรอะคะคุณลุง
อะไรขาวๆค่ะ
นี่กระเพาะครับ
กระเพาะปลาม้า
กระเพาะที่เขาทำกระเพาะปลา
ไหน ลองโชว์กระเพาะปลาม้าค่ะ
เนี่ย
คดปลาม้า ของปลาตัวใหญ่กับตัวเล็กเนี่ยต่างขนาดต่างกันไหมคะ
ต่างกัน ตัวใหญ่จะโคตรใหญ่กว่า
อืม
ข้อมูลจากคนเก่าแก่ที่รู้จักคุ้นเคยกับปลาม้ามานานนับสิบสิบปีทำให้เด็กๆรู้จักสภาพชีวิตและธรรมชาติของปลาม้ามากขึ้น
พวกเราก็มาสัมภาษณ์คุณลุงสมเกียรตินะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทำปลาม้าแล้วก็ได้รู้ว่าในตัวปลาม้าเนี่ยมีกระเพาะปลาม้าซึ่งเขาเอามาทำเป็นกระเพาะปลา
ตามภัตตาคาร
ส่วนใหญ่กระเพาะปลาม้าที่มาจากปลาม้าเนี่ยก็จะส่งตามภัตตาคารแล้วในปลาม้าเนี่ยก็มีคดอยู่สองข้าง แล้วก็มีขนาดตาม ตัวปลาใหญ่ขนาดไหนคดก็จะใหญ่ตามไปด้วยเลยค่ะ
คดปลาม้าที่เด็กๆพูดถึงคืออวัยวะพิเศษของปลาม้ามีลักษณะเป็นก้อนแข็งๆสองก้อนอยู่ในหัวปลาม้ามีสีขาวขุ่นคล้ายไข่มุกส่วนใหญ่นิยมมาทำเป็นเครื่องประดับประเภทจี้ห้อยคอ และแหล่งข้อมูลต่อไปที่มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับปลาม้าไม่น้อยไปกว่าลุงมนูนและลุงเกียรตินั่นก็คือป้าสมพรกาญจนะจิตเจริญหรือเจเล็กผู้สืบทอดเมนูปลาม้าเลิศรสแห่งร้านแม่บ๊วยร้านอาหารชื่อดังประจำอำเภอบางปลาม้าที่ร้านแม่บ๊วยนี่เองที่ทำให้ทีมวิจัยได้รู้ว่าทุกวันนี้ในแม่น้ำท่าจีนที่บางปลาม้านั้นหาปลาม้าได้น้อยมากเด็กๆเลยถือโอกาสค้นลึกไปถึงก้นครัวร้านแม่บ๊วยกันเลยคราวนี้ทีมยุววิจัยได้เจอผู้รู้จริงที่พร้อมจะถ่ายทอดเรื่องราวของความมหัศจรรย์อาหารเลิศรสกันอย่างเต็มอิ่มทีเดียว
ก็จะมาสอบถามคุณป้าเกี่ยวกับ อาหารจานหลักของเมนูปลาม้าค่ะ
ที่ที่ทำคืออะไรแล้วก็ที่คนรับประทานมากที่สุดที่เนี่ยค่ะ
อันนี้ต้มยำปลาม้าค่ะ
ต้มยำปลาม้า
อันนี้ต้องให้น้ำเดือด
อันนี้ก็คือเนื้อปลาม้า
อันนี้ปลาม้าเราจะใส่เนื้อปลาก่อนนะคะ
ใส่เนื้อปลาก่อนทำไมอะคะ
ต้องเนื้อปลาก่อนค่ะ จะได้ไม่คาว
จะได้ไม่คาวต้องใส่เนื้อก่อนน้ำต้องเดือด
แล้วน้ำต้องเดือด ค่ะ นี่ตามด้วยเครื่องอันนี้คือเราผสมทุกอย่างที่อยู่ตรงนั้นแล้ว
ค่ะ
นะคะ เราจะมารวมกันหมด
ใส่ปลาม้า
อันนี้นะคือเครื่องนี้ครบนะ
ค่ะ
ก็จะเท
ค่ะใส่เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าคน
อย่าคน
ปล่อยให้เดือดเอง
ทำไมถึงไม่คนล่ะคะ
ไม่
คนแล้วเหม็นคาว
มันจะ
อ๋อ
เนื้อขาวจั่วเลยนะ
แขกส่วนใหญ่นิยมเนี่ย มาทานที่ร้านนี้มีอะไรอะคะ
ก็เป็นต้มยำปลาม้า
ต้มยำปลาม้า มีอะไรเป็นตัวการันตีว่าปลาม้าเป็นปลาที่ อร่อยกว่าปลาชนิดอื่นๆ
ปลาม้าเนี่ยเป็นปลาน้ำจืดแต่ว่าหายาก
ค่ะ
และอย่างเนื้อปลาม้าเนี่ยมันจะนุ่ม จะไม่เหมือนปลาอื่น
เนื้อจะนุ่ม ค่ะ
มันจะไม่มีก้างเล็กด้วย
แล้ว อ๋อจะไม่มีกั้งเลยจะมีกั้งตรงกลางอย่างเดียว
นะคะ ค่ะ
การสืบค้นเรื่องราวปลาม้าของน้องๆทีมยุววิจัยยังไม่จบแค่ในจานอาหาร แหล่งข้อมูลสำคัญอีกที่หนึ่งที่เด็กๆดั้นด้นมาตามหาปลาม้า นั่นก็คือที่ศูนย์วิจัยและเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดสุพรรณบุรีนี่เอง
อยากจะทราบถึง ลักษณะการกินการอยู่ของปลาม้าอย่างเงี้ยค่ะ
ปลาม้าเนี่ยมันเป็นปลาน้ำจืดอะนะคะ
ค่ะ
คือลักษณะรูปร่างเขาเนี่ยเขาก็จะ คล้ายๆกับ ปลาจวดหรือว่าปลากระพงเขาก็จะกินประเภทอาหารที่เป็น
ปลาจวด
สิ่งมีชีวิตเล็กๆหรืออาจจะเป็น
สิ่งมีชีวิตเล็กๆ
ค่ะก็อาจจะเป็นพวกปลาเล็กปลาน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในแหล่งน้ำซึ่งถ้าเผื่อถามว่าในน้ำที่มีออกซิเจนสูงก็น่าจะเป็นลักษณะของน้ำไหลนะคะ
อ๋อน้ำไหล
น้ำที่ไหลมาแล้วก็ต้องเป็นน้ำที่ สะอาดพอสมควร
ที่ศูนย์วิจัยและเพาะพันธุ์สัตว์น้ำนี้มีข้อมูลสำคัญที่เด็กๆได้ทราบเพิ่มก็คือได้รู้ว่าปลาม้าเป็นปลาที่มีลักษณะพิเศษกว่าปลาน้ำจืดอื่นๆตรงที่ไม่เคยมีใครสามารถเพาะพันธุ์ปลาชนิดนี้ได้เลยจนมีเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับปลาม้าไว้ว่าปลาม้าพอเห็นท้องฟ้าก็ตายทางศูนย์จึงมีความพยายามที่จะเพาะพันธุ์ปลาม้าให้ได้เพื่อที่จะปล่อยลงในแหล่งน้ำธรรมชาติ
อันนี้จะปล่อยแหล่งน้ำได้แล้ว ต้องหาแหล่งน้ำที่มัน
ก็คิดว่า จะ
น้ำสะอาดสะอาดหน่อย แล้วก็น้ำ คุณภาพน้ำดี เคยทำโครงการเลี้ยงปลาในกระชัง แต่ปล่อยในแม่น้ำท่าจีนแล้วลอยปล่อยไม่ได้เลย ต้องไปปล่อยตามบ่อ
แล้วอย่างนี้พี่จะอย่างเงี้ยพี่จะไปปล่อยที่ไหนคะ
ก็จะปล่อยพวกอ่างเก็บน้ำตามแม่น้ำก็จะมีปล่อยบ้างนะคะเราก็หาแหล่งน้ำที่มันดูแล้ว
ค่ะถ้างั้นก็
ค่ะ
ไม่มีอะไรแล้ว
ค่ะ
งั้นขอบคุณนะคะ
ค่ะ ถ้ามีอะไรก็ติดต่อมาละกันแล้วผมจัด
หลังจากจบงานวิจัยแล้ว น้องๆทีมยุววิจัยจากโรงเรียนบางปลาม้าก็ได้พบว่าปลาม้ามีความมหัศจรรย์อยู่หลายๆเรื่อง ทุกคนได้รู้จักปลาม้ามากขึ้นกว่าเดิม ทำให้เด็กๆมีความภาคภูมิใจในความเป็นคนบางปลาม้ามากยิ่งขึ้น
สิ่งแรกนะครับ เด็กเขาจะได้คือการทำงานเป็นทีม ครับสิ่งที่สองก็จะเกิดความรักนะครับแล้วก็ความผูกพัน นะครับกับคำว่าปลาม้าซึ่งเป็นแหล่งซึ่งเป็นชื่อประจำอำเภอของเขา
เขาได้ความรู้มาในสิ่งที่เขาไม่เคยได้รู้มาเลยเรื่องของปลาม้านะแล้วก็ ทำให้เขารู้จักการทำงานน่ะที่เป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะว่าจะต้องอาศัยซึ่งกันและกันยังไงต้องมีความอดทนต้องมีความอะไรนะพยายามที่จะทำอะไรอย่างนี้ให้สำเร็จนะคะ
การทำวิจัยจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายค่ะแต่ว่าแล้วพวกเราก็ต้องเรียน เวลาเป็นเรื่องสำคัญคือเราต้องแบ่งเวลาให้ถูกค่ะ แล้วเราก็เหมือนผ่านอะไรด้วยกันมามากมายค่ะแต่ว่าเพื่อนก็ไม่ทิ้งกันนะคะ มีอุปสรรคมากมายแต่ว่าก็รู้สึกสนุกกับการทำงานครั้งนี้ค่ะ
มีความรู้ด้านการทำงานเป็นทีมฝึกการทำงานเป็นทีมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ การกล้าแสดงออกการไปสัมภาษณ์การใช้คำพูดค่ะให้เหมาะสมกับซึ่งคนที่เราไปคุยด้วยเนี่ยเป็นรุ่นปู่ย่าตายายทั้งนั้นเลย ค่ะแล้วก็ต้องเลือกคำพูดที่จะใช้
แล้วก็ได้รู้แบบวิถีชีวิตของชาวบ้านเป็นยังไงอะค่ะว่าเขาแบบใครมาเขาก็ต้อนรับขับสู้ไม่มีการแบบ ไล่หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ก็อยากให้เพื่อนๆที่ดูอะค่ะคือว่า ให้เหมือนอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไว้อะค่ะประมาณว่าของไทยเราก็มีดีอะค่ะซึ่งความจริงบรรพบุรุษอะเขาได้ทิ้งอะไรหลายๆอย่างให้เราไว้ศึกษาอะค่ะแล้วเป็นวัฒนธรรมที่ดีอะค่ะก็อยากให้ ช่วยกันดูแลรักษาวัฒนธรรมตรงนี้ไว้ไม่ให้มันสูญหายไปอะค่ะ
ก็อยากจะให้ช่วยกันดูแลธรรมชาติระบบนิเวศให้ดีกว่านี้สาเหตุที่ปลาม้าสูญพันธุ์ไปก็เพราะว่าระบบนิเวศไม่ดีน้ำเสียเยอะทำให้ปลาม้าสูญพันธุ์ไปถ้าเราช่วยกันดูแลรักษาให้ดีกว่านี้ปลาม้าก็จะคงกลับมาอยู่คู่กับอำเภอบางปะมาตลอดไปค่ะ